ครับสวัสดีครับ พี่น้องครับวันนี้ ยาพาลุยมาดูต้นมะละกอนะครับที่ปลูกไว้ทานเอง อันนี้มาดูวิธีการปลูกมะละกอช่วงหน้าฝน แก้ปัญหารากเน่านะครับ งามใบเขียวนะครับ ดูครับลูกดกมากปลูกไว้ทานเอง ที่ดินมีไม่เยอะ ปลูกเบียดต้นมะม่วง เบียดเบียดกันก็ได้กินนะครับดูลำต้นใหญ่ปลูกไว้ หลายเดือนแล้วครับก็ยังงาม มาดูนะครับการแก้ปัญหารากเน่าดูลำต้น ลำต้นสมบูรณ์ดี ใบ เขียว ไม่เป็นโรค นะครับ ใบ ลูกก็ใหญ่ ดกนะครับเอาไว้ตำกิน กินไม่ทัน ต้นเดียวครับปลูกไว้ทานเองได้ครับอันนี้ก็มาแนะนำพี่แนะนำน้องเอาไว้ปลูกทานกันเองนะครับช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ เรามาดูมะละกอที่ผมปลูกไว้บ้างอ่านี่ครับมาดูการแก้ปัญหารากเน่า ผมก็ทำมาหลายวิธี นี้ปลูก ด้วยตนเองเลยมาได้วิธีนี้ครับ อ่า ปลูก โดยการที่เราเปิดรากไว้ ผมไม่ไม่หมกโคนต้นนะครับผมไม่หมกให้มันอับชื้น ป้องกันการอับชื้นให้รากได้อากาศได้ออกซิเจน เชื่อว่ารากจะได้ออกซิเจน แล้วก็ ทำให้เชื้อรา เข้าไปสู่โคนต้นไม่ได้ นี่รากส่วนนี้ก็ได้หาอาหารและได้รับออกซิเจน แล้วก็เวลามีแสงแดดส่องมา ก็ช่วยป้องกันเชื้อรา อย่างนี้ครับเนี่ยดินหน้าฝนชื้นหมดเลยครับชื้นแฉะตลอด แต่ต้นมะละกอผมก็ยังอยู่ได้นะครับชื้นแฉะ ปลูกเบียดใต้ต้นมะม่วงด้วย ดินชื้นชื้นมาก ลำต้นสมบูรณ์แข็งแรงด้วย นี่ครับ เคยใช้มีดบาก เพื่อช่วยกระตุ้น ตามสูตรโบราณ บากเป็นรอย แล้วก็ ดูรากนะครับนี่รากเป็นปุ่มเลยครับ ผมเปิดรากไว้อย่างนี้นะครับ ลองดูนะครับพี่น้อง เราเปิดรากไว้เราไม่ต้อง ให้ดินไปกบปกติเขาจะเอาดินไปกบกัน เราปลูกพอกินของเราต้นเดียว ไม่ได้ปลูกเยอะ นี่ครับ ดูราก เปิดรากหมดเลยเปิดไว้เลย เปิดรากรอบๆเลยครับ อ่า ให้มันเลื้อยหาอาหารหากินของมันไปเอง เราเปิดไว้เลย ครับ ครับ ฝากนะครับ เรื่องราวดีๆ ช่องพญาพาทำนะครับ จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากเทคนิค โบราณเทคนิคบ้านๆ ฝากติดตามฝากกด ซับสไครบ์ นะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจในการสรรหาคลิปดีๆมาฝาก ฝากติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์นะครับ นี่ครับ ลูกมะละกอ ต้น งามเขียว ดกเด็ดไปตำกินเรื่อยๆ นี่ครับ สวยงาม สวนผม ราก ดูกันอีกทีครับ ครับ ชื้นแฉะ ชื้นแฉะ แต่ก็ได้ผล ได้ผลผลิต เป็นที่น่าพอใจ ครับ แล้วก็เรา ราก เปิดรากไว้รอบๆนะครับเปิดไว้ ครับ ฝากติดตามนะครับ ช่องพญาพาลุยมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ พี่น้องครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันหาเทคนิคดีๆมาแบ่งปันนะครับ ผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่น้อง ว้าบ